สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกฤษพลเดชวิสัย เข้ามาในช่อง YouTube แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เข้าไปกดติดตามช่องใหม่ของผมครับ ปรัชญาของกิจ Channel นะครับ วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่อง ทนายความนะครับกับสื่อมวลชน ซึ่ง ก็มีการต่อปากต่อคำกัน มีการ ก็ว่ามีปัญหากันแล้วกัน ทนายความท่านนั้นก็คือทนายชื่อดังนะครับทนายอนันตชัย ชัยเดชซึ่งผมก็เป็นแฟนคลับท่านอยู่ แล้วก็เข้าไปติดตามผลงานของท่าน ท่านก็เป็นคนแรงๆนะเป็นคน คนเอาเรื่องอะ และคนไม่ยอมใคร คือคนอย่างทนายอนันตชัยนะถ้าพลาดไปแล้วนะจบเลยนะ ท่านพลาดไม่ได้นะเพราะท่านแรงมาก ท่านพลาดไปท่านจะโดนลุมกระหน่ำซ้ำเติมลมกระหน่ำโซลาร์เซลล์อย่างหนักเลย ทีเดียวนะครับก็เอาใจช่วยท่าน ท่านออกมาแถลงข่าวครับ คือ ท่านจั่วหัวว่าผมไม่ได้คุกคามข่มขู่หรือทำให้เกิดการบั่นทอนกำลังใจของสื่อมวลชน สายกีฬานะครับอันนี้เป็นเรื่องสายกีฬาเพราะว่าทนายอนันตชัยนะไปรับทำคดี ให้กับดร.สุปานี คุป ปัตสา ซึ่ง คุณสุปานีนี่เขาเป็นผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ คือกองทุนนี้นะครับหลายคนไม่รู้จักนะ แต่จริงๆอ่ะมันมีเงินเยอะมากๆเลย แล้วก็ก็ชื่อก็คือพัฒนากีฬานะครับ พิษณุโลกเราก็เคยได้เงินมาเยอะมากนะ มาจัด จัดวิ่งจัดขี่จักรยาน โอ้จัดอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ก็ไม่ได้ทุกจังหวัดนะแล้วแต่ แล้วแต่สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจะขอไปแล้วก็ โครงการเข้าตา ก็เมื่อทนายอนันตชัยก็ไปทำคดีให้กับคุณสุปานีเพราะว่า มันมีปัญหาก็คือเกี่ยวกับบัตรสนเท่ห์นะครับ กล่าวหาคุณสุปานีว่าปฏิบัติหน้าที่มิชอบ ใน ซึ่งในการแถลงข่าวนะครับ ท่านบอกว่าผมได้กล่าวถึงนักข่าวกีฬาหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ และบอกว่าเมื่อท่านลงข่าวดังกล่าวไปแล้วไม่เป็นความจริงผมจะฟ้อง แต่ผมจะให้โอกาสโดยจะไม่ดำเนินคดีข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา และได้แจ้งไปยังผู้ใหญ่ในสำนักข่าวไทยรัฐเพื่อปรามว่าอย่าทำอย่างนี้อีกครับนี่ทนายชัยออกมาพูดอย่างนี้เลยนะ แต่ปรากฏว่าณวันนี้ได้มีการแถลงการจากสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬา แห่งประเทศไทย รวมกับสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์ ในคำแถลงการดังกล่าวได้ขึ้นต้นว่าสืบเนื่องจากปัญหาข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้น ระหว่างสององค์กรกีฬาหมายถึงการกีฬาแห่งประเทศไทยกับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ซึ่งความจริงแล้วเป็นเรื่องระหว่างกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ กับผู้เขียนบัตรสนเท่ห์นะครับ คือสมาคมสองสมาคมนะบอกว่าเป็นข้อขัดแย้ง ของการกีฬาแห่งประเทศไทยกับกองทุนพัฒนากีฬาแต่จริงมันไม่ใช่ ทนายอนันต์ชัยบอกมันเป็นระหว่างกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติกับผู้เขียนบัตรสนเท่ห์ จริงๆการเขียนบัตรสนเท่ห์เนี่ยนะมันไม่ได้มีในระบบนะไอ้พวกขี้ขลาดตาขาวไอ้พวกปอดแหก ไอ้พวกกระจอกอ่ะไอ้พวกเขียนบัตรสนเท่ห์กระจอกมากๆผมแม่งโดนไม่รู้กี่บัตรละมันก็ยิ่งดีนะยิ่งเขียนไปผมก็ยิ่งดังขึ้นเขียนไปผมก็ยิ่งดังขึ้นแทนที่คนไม่รู้จักผมนะแม่งเขียนไปส่งไปหาผู้ว่าส่งไปหาแม่ทัพส่งไปหาหาเหวอะไรเยอะแยะไปหมดเลยคนก็เอ๊ะไอ้กิจนี่มันใครวะก็เลยเข้ามาดูก็ต้องขอบคุณ ไอ้พวกเวรตอนไรที่เขียนบัตรสนเท่ห์ไอ้พวกใจ หอยมดทั้งหลายนะครับ แน่จริงมึงก็ประกาศชื่อประกาศนามสกุลตัวเองมาสิแล้วก็บอกไปสิอะไอ้ห่า ครับ ท่านบอกว่าผู้เขียนบัตรสนเท่ห์ไม่ใช่การกีฬาแห่งประเทศไทย ในแถลงการมีคำว่าพร้อมทั้งขอปิดกั้นในปัจเจกบุคคลที่ก้าวล้ำมาในแดนแห่งสิทธิของผู้สื่อข่าวกีฬาในการคุกคามข่มขู่หรือทำให้เกิดความบั่นทอนกำลังใจและส่งผลกระทบต่อการทำหน้าที่ของผู้สื่อข่าวกีฬาทุกรูปแบบ จากข้อความดังกล่าวผมเข้าใจได้ทันทีว่าปัจเจกบุคคลคือผม ที่ทำการคุกคามข่มขู่หรือทำให้เกิดบั่นทอนกำลังใจและส่งผลให้กระทบต่อการทำหน้าที่ของผู้สื่อข่าวกีฬาทุกรูปแบบขออภัยถ้าผมเข้าใจผิด อ่ะ อันนี้ขอขยายความนิดนึงนะ คือคุณเป็นผู้สื่อข่าวกีฬานะไทยรัฐนะ แล้วคุณก็ลงข่าวเรื่องนี้ไปนะ และทนายใจเขาเขาก็พูดถึงเรื่องนี้นะ แล้วเขาก็พูดถึง คนใหญ่ในไทยรัฐนะเขาไปฟ้องนะ ถ้าคุณแน่จริงนะคุณออกมาเลยว่าเฮ้ย ที่กูเสนอข่าวไปนั้นถูก มึงอะผิดอนันตชัย มึงผิดกูได้ข่าวมาอย่างนี้ไง ไอ้การกีฬากับไอ้พัฒนากีฬามันทะเลาะกันไง เออ แล้วก็เรื่องอะไรก็หนึ่งสองสามสี่ห้า มึงผิด ออกมาแฉอนันตชัยเลย ไม่ใช่ออกมาเป็นแถลงการไม่ใช่ออกมาแฉออกมาเลยจะไปกลัวอะไรวะ ถ้าเราทำถูกนะในฐานะสื่อมวลชนนะนะ แม่งไทยรัฐเขาก็ไม่ไล่เราออกหรอกถึงไล่ออกก็มีเยอะแยะมากมายอ่ะ ไม่จำเป็นต้องไปผูกติดกับไทยรัฐหรอก ถ้าเกิดว่าไทยรัฐเขาไม่เอาเราอ่ะ นะ อ่ะมาต่อ อันนี้ บทความของทนายอนันตชัยนะ เขาก็บอกว่าผมอยากเรียนว่าผมทนายอนันตชัยชัยเดชไม่เคยข่มขู่คุกคามใคร ให้โอกาสสื่อมวลชนเสมอและการที่ผมแจ้งเตือนและปรามนั้นก็เพื่อไม่ให้มีการถูกดำเนินคดีในศาล นะครับ ผมก็เป็นสื่อมวลชนเหมือนกัน เคยดำรงตำแหน่งเลขาธิการสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชนูปถัมภ์หกสมัย ได้รับรางวัลเทพทองพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะนักจัดรายการวิทยุดีเด่น ได้รับรางวัลหม่อมงามจิตบูรฉัตรในฐานะผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่น ในการจัดรายการวิทยุผมจึงเป็นสื่อมวลชนที่มีคุณภาพครับไม่ใช่สื่อมวลชนรับจ้าง มีการเหน็บ เหน็บไอ้พวกสื่อมวลชนรับจ้างไอ้พวกรับเงินเข้ามาเขียนข่าวด่าคน เป็นเหน็บเขาอีกนะ เพราะฉะนั้นขอให้สมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทย สมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์และนักข่าวสายกีฬาทุกท่าน โปรดเข้าใจตามนี้และกรุณาไปตรวจสอบประวัติการทำงานของผมด้วย ผมชอบดำเนินคดีกับนักข่าวหรือไม่ข่มขู่นักข่าวหรือไม่ผมกล้าพูดได้เลยว่าผมเป็นทนายที่ไม่เคยจะฟ้องนักข่าว และจะเตือนก่อนทุกครั้งสามารถพิสูจน์ได้ในข่าวต่างๆที่ผ่านมา ผมทำหน้าที่ในฐานะทนายความให้ลูกความซึ่งเปรียบเสมือนลูกจึงอยากจะถามนักข่าวสายกีฬาว่าปักเจตบุตรชนใช่ทนายอนันตชัยชัยเดชหรือไม่ ถ้าใช่ผมจะเดินคดีกับสมาคมทั้งสอง และต่อไปนี้ผมจะไม่ปราณีนักข่าวอีกต่อไปโดยเฉพาะนักข่าวสายกีฬา จริงๆผมเห็นด้วยกับทนายอนันตชัยนะ การที่สมาคม ผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทย ผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็สมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์การออกมาแถลงการแบบนี้น่าจะ เขียนชื่อไปเลยว่าทนายอนันตชัย ชัยเดชที่ออกมาข่มขู่คุกคาม เขียนชื่อไปเลยอย่าไปบอกว่าปักเจตบุคคลมันไม่ได้ กล้าหน่อยกล้าหน่อยโอ้โหถ้าเป็นสื่อมวลชนแล้วแม่งไม่กล้าก็ไม่รู้จะเป็นสื่อมวลชนไปทำไมอ่ะ เอาจริงๆนะ ยิ่งทนายชัยชัยเดชออกมาพูดอย่างนี้มันทำให้เสื่อมเสียของสองสมาคมนี้เลยนะออกมาเลยหรือออกมาว่าเฮ้ยไม่ใช่เว้ย อนันตชัยปักเจตบุคคลไม่ใช่เว้ย กูหมายถึงคนอื่นเว้ยกูหมายถึงไอ้กิจพลเดชวิสัยเว้ยกูไม่ได้หมายถึงอนันตชัยชัยเดชเว้ย ออกมาเลยกล้าๆหน่อย นะทั้งนั้นมันก็จะหมดความศักดิ์สิทธิ์ สำหรับสายสื่อมวลชน นะ แล้วท่านก็สรุปท้ายว่าแล้วเจอกันอย่ามาขอ นะเวลาอยู่บนศาลผมไม่ให้เวลผมไม่ให้เวลา ด่าคนอื่นด่าได้เพียงปลายนิ้ว เวลาเขาเตือนกลับหาว่าข่มขู่ คุกคามขึ้นศาลทีไรหน้าจ๋อยขอโทษ จึงเรียนมาเพื่อทราบและสอบถามทั้งสองสมาคมว่าใช่ผมหรือไม่ ทนายอนันต์ชัยชัยเดช โอ้โห ถ้าผม อยู่ในสมาคมสองสมาคมนี้แล้วทนายอนันต์ชัยมาท้าทายผมนี่ผมไม่ยอมอ่ะคนหนึ่งเอาจริงผมก็ไม่สนใจอะว่าอนันตชัยชัยเดชจะใหญ่โตมาขนาดไหน แต่จะมาเล่นงานผมแบบนี้ผมก็ต้องชี้แจงเลยแล้วผมก็ต้องบอกว่าปักเกตบุตรชนเนี่ยคือคุณแหละครับอนันตชัยชัยเดช คุณไปคุกคามนักข่าวไทยรัฐหรือเปล่า คุณไปคุกคามคนนู้นคนนี้เปล่า อ่ะ ก็เอาไปเลย ก็เอาให้มันแม่งสู้กันไปเลยสวมวิญญาณชูวิทย์สวมวิญญาณสนธิเลยผมจะบอกให้โดยเฉพาะท่านนายกสมาคมทั้งสองสมาคมนี้ท่านมันจะเสื่อมเสียชื่อเสียงสื่อมวลชนรวมมาถึงผมก็เป็นสื่อมวลชนคนหนึ่ง นะครับ ก็จะเสียหายกันไปใหญ่เลย จริง สู้ครับสู้ผมก็ขอเชียร์ขอให้กำลังใจ สมาคมสื่อมวลชน สมาคมใหญ่ด้วยนะ อ่านอีกที ใหญ่จริงๆนะ ไอ้ที่มีประเทศประเทศไทยประเทศไทยเนี่ยมันเป็นสมาคมใหญ่มาก แล้วผมก็บอกให้ว่าถ้าเกิดว่า สมาคม <coughs> นักข่าวกีฬาแห่งประเทศไทย และสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์ แล้วผมก็บอกว่าถ้างานนี้นะครับทนายอนันตชัยชัยเดชข่มขู่ สื่อมวลชนนะผมว่าสื่อมวลชนทุกแขนงนะไม่ใช่เฉพาะสายกีฬานะ สมาคมต่างๆเยอะแยะมากมายครับที่มีอยู่ต้องออกมาช่วย สมาคม เกี่ยวกับกีฬาเขาด้วยนะอย่าให้ใคร มาข่มเหงรังแกพวกเราได้นะครับ นี่ผมไม่ได้ประชดนะ ผมพูดตามจริงพูดตามเนื้อผ้าเพราะผมคนหนึ่งก็ไม่ยอมให้ใครมาข่มเหงรังแกสื่อมวลชนแล้วครับผมมีวิญญาณสื่อมวลชนผมทำงานด้านสื่อมวลชนมา ก็ ยี่สิบกว่าปีนะครับ เป็นนักจัดรายการวิทยุเป็นนักจัดรายการโทรทัศน์เป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นเขียนบทความลงหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น ทำข่าวส่งสถานีโทรทัศน์ช่องใหญ่ ครับผมตัวพ่อเลย จะบอกให้ เพียงแต่ผมอยู่พิษณุโลกครับผมไม่ได้อยู่ส่วนกลาง นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะครับใครเห็นด้วย ก็ชื่นชมเข้ามาก็เป็นกำลังใจสำหรับผมใครไม่เห็นด้วยก็ดูด่าว่ากล่าวเข้ามาเพื่อผมจะได้ปรับปรุงในการนำเสนอเรื่องราวต่างๆนะครับ ก็ช่วยกันซื้อกระถางผมด้วยนะครับอันนี้เป็นกระถางแคนแคนเมฆนะครับไม่ได้ช่วยผมอย่างเดียวครับช่วยคนทำด้วยเพราะคนทำเป็นคนทำบ้านๆนะครับอยู่ที่ภายชุมชน ทำด้วยงานศิลปะ ขายไปละร้อยเก้าสิบบาทครับไว้ใส่แกนตัสใส่ กุหลาบหินใส่ต้นไม้เล็กๆนะครับเซตหนึ่งมีสามใบครับสี่ร้อยเก้าสิบบาทค่าส่งฟรี ครับก็ไปเลือกแบบในเพจกริชโพสต์มาร์เก็ตติ้งแล้วก็ไปดูสินค้าต่างๆในนั้นสำหรับท่านบูชาพระนางพญาสยามก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทหรือจะร่วมสร้างฉัตร ให้กับองค์ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาก็ร่วมได้ ครับตามกำลังศรัทธาถ้าพันหนึ่งก็จะมีชื่อนามสกุลติดอยู่ที่ฐานตรงท่าน ถ้าเกิดว่าจะสนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับ ยี่สิบห้าสิบร้อยสองร้อยพันสองพันได้ทั้งสิ้นครับ หมื่นหนึ่งก็ได้ครับมีคน สนับสนุนมาเป็นหมื่นก็เคยมีนะครับ เดี๋ยวเลขบัญชีจะขึ้นที่หน้าจอของท่านวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งครับ ขอให้ท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้าน